วันนี้มีแต่หยอดใหญ่เนาะมาหาก่อน
อืมพี่กาย พี่กายฝนตกดีมันก็ใหญ่แน่นอนยอหนึ่ง
คนดี นอโจด ไฟไหม้
นอโจด
แกงแสบอ่อน
เดี๋ยวพี่น้องหาได้มากก็มาปอกปอกก็สิเหลืออยู่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ของมันแหละเบิด
ปอกก็สิ นอน้อยๆเนาะ
จ้า
อืมก็สินอน้อยๆซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย
เบิดใหญ่เพิ่นแหละเนาะนอโจดเนาะนอโจดไฟไหม้เนาะไม้ไฟไหม้
อืม นะครับ อันนี้ก็ตัวหามาเนี่ยเนาะ หาข้าวเดียวพี่น้องโอ้แต่ว่าท่านมาแนวนี่อย่าใส่เสื้อ ที่มัน เรื่องแสงนะครับหรือเสื้อสีสว่างสว่างดำมืดครับพี่น้องเพราะว่า
อ๋อ
อ่า มันจูดเนาะครับเนาะมันก็เป็นขีดดำๆนี่เสื้อผมเปื้อนหมดเลย บ่ได้คิดว่าสิเข้ามาพี่น้อง คิดว่าสิขี่รถเลาะซื่อๆอืมมาเห็นก็เลยเข้ามาพอดีเอาถุงมานำ
มาเห็นก็เลย เด็ จ้า
พี่น้องมาเมือง
กับนอโจดนอไม้ไฟไหม้เนาะจ้ะ
หาหน่อไม้โจดนะครับเนาะหน่อไม้ไฟไหม้นี่ครับ นี่เป็นหน่อน้อยๆเป็นแหนงขึ้นมานะเป็นหน่อครับหน่อน้อยๆนะครับ
นอแน่นอน
ถ้าถ้าเพิ่นบ่ได้จูดบ่ได้จูดบ่ได้เผานี่ก็จะบ่ขึ้นเนาะ
มันอ่อนนะ
อืม พอได้ฝนตกลงมามันก็ขึ้นครับพี่น้อง
มามาพี่
อืม มากับสามคนกับคนน้อย <laughs> คนน้อยโอ้ย สวัสดีจ้าลูก สวัสดีจ้าไปตากแดดโอ้ยตากแดด เออ นี่ครับ มันจะออกตาม กอที่ไฟไหม้นะครับนี่ครับมือมันหัก น้อยๆให้พี่น้องมันนั่นนะ น้อยๆพี่น้อง
แต่ว่าอ่อน
เราไป
ไปปอก
ปอกเปลือกออกแล้วก็ทุบนะครับเนาะ
พอดีแกงแซ่บ
ทุบแกง
มาทาง
พี่กายก็มาหาอยู่นี่แหละพี่น้องหลายหลายปีนี้เพิ่น เขาก็ออกเนาะ เพิ่นจูดบ่หลายน้ำแหละปีนี้ สรุปปะย่างไปเฮา ขอย่างมาลูกขอย่างมา แต่เพิ่นอยู่บ้านกับอ้ายเพิ่นก็บ่อยู่ ให้มานำ มาเด้อลูกมามา นะครับเพิ่นจะออกตาม ที่เป็นตอใหญ่ๆนี่แหละครับตอมัน มันสิออกพอได้ไฟไหม้มันก็จะออก นี่พี่น้อง แล้วก็ น้อยๆมาลูกมามาคนเก่งมา โอ้ยพาลูกมาลำบากได้ข่อยก็ได้ ไปไปค่อยย่างไปค่อยย่าง โอ้ย แม่เป็นไง มาแล้วพี่ลูกมาแล้วพี่
พ่อก็ห้องให้ว่ามันเหี่ยวมีแต่อันบักใหญ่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 เอาไปเท่านั้น
ไปไปย่างไปย่างไปอีกไป นี่ย่างไปทางหน้านี่
เรื่องหาตัวหาตัวเดียว ก็ต้องหานะคะ
อยู่นำ ข้างถนนใหญ่เนาะครับเนาะพี่น้อง
รถแล่นนั่นแล่น
อืม เอ่อฟังฟังถนนฟังพุ่นพี่กายหลายเพราะว่าเป็นมันเป็นป่าใหญ่
ตายนี่มวนเด้มีแต่หยอดใหญ่เนาะมาหาก่อน
อืมพี่กาย พี่กายฝนตกดีมันก็ใหญ่แน่นอนยอหนึ่ง
คนดี นอโจดไฟไหม้
นอจด
แกงแซ่บอ่อนนี่
ได้บ่ลูกได้บ่ โอ้ตอนนั้นบ่ได้เด้อตอนลูก อืมไป
น้อยๆมันก็น้อยๆแน่นี่แหละนอนอโจดนอไฟไหม้ บ่ได้ใหญ่ สุดใหญ่ใหญ่สุดทำทำที่ก้อย หมดแล้วเหรอนมน่ะ
หมดแล้วกินหมดแล้ว
มาแม่อุ้มมา
พี่น้อง ยอดใหญ่ๆ
เอาของเธอ
ยอดใหญ่ๆพี่น้อง <coughs> นี่สองยอด หักเอาก๊อกก๊อกก๊อก
ฮัลโหลจ้า จ้า
อย่าพาหลายลูกอย่าพาหลายนี่มันสิดีดตาไม่สิดีดตา แล้วปลาหักหน่อไม้กันนี่เจออีกแล้วนี่ พี่น้อง บ่สั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะยาวแน่ยาวแน่สั่นแน่เนาะ
จ้าเก็บหน่อไม้
อย่าออกไปเด้อลูกเด้อรถมาแห้งเด้อ
อย่าไปด้วยสิล่ะอย่าไปนะมานี่มานี่มานี่ มาทางนี้ โอ้ยหนูก็ฮัก
อืม
ลูกข่อยก็ฮัก
อืม ขอบคุณค่ะ
คนกัน
นี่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 ข้างหน้านี่
ก็ฮักกันเท่กันนะ
นี่ข้างหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่ออกไป
เดี๋ยวแม่เอาไปลูก
แม่ออกไป
ให้อยู่บ้านก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยอยากแล่นมานำพ่อนำแม่
อยู่ตรงนั้นนะ วัดใหญ่คนแหละลงมาหนอโจดเนาะหนอโจดใช่ไหม
อย่าออกไปเด้อลูกเด้อ
อย่าออกไปนะรถนะ
อืมอืม
แม่ จ้า
โอ้ยจะแม่นเนาะ อืม
ใหญ่ขึ้นเลย ทำไม ทำไมล่ะ เดี๋ยวมันจะหายโอเคไป นั่งตรงนั้นนะ มาเร็วปอกหน่อไม้กันดีกว่านะคะ
หน่อสวยๆพี่น้อง
ปอกหน่อไม้กันดีกว่า
หน่ออวบก็มีหน่อบ่อวบก็มี นะครับ นี
โอ้โหหน่อไม้เยอะแยะเลย
่
เอาปอกหน่อไม้
บางอันก็ อวบอวบพี่น้อง
ถุงมาด้วย
แต่เริ่มแก่แล้ว หน่ออวบพี่น้อง ดึงปึ๊ดปึ๊ดเอา บางอันมันก็สิเริ่มแก่แล้วเนาะ อวบ เออ จ้าจ้า มันก็สิบ่ใหญ่ขึ้นหน่อไม้เนาะครับเป็นหน่อโจดเนาะ สำนี้แล้วครับ ใหญ่หมดสำนี้แล้ว อวบอวบพี่น้อง อวบแห้งนอน อืม หักเกาะเลยเถอะ มันยังไม่แก่นะหักเกาะหักเกาะเอา หน่อไม้ไฟไหม้นะครับหน่อไม้โจดหน่อไม้ไฟไหม้ก็มาหาหักกันจริงๆแล้วพี่น้องเลย อืม อืมมันจะบ่เป็นหน่อใหญ่คือจังหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องหาได้มากก็มาปอกปอกก็สิเหลืออยู่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ของมันแหละเบิด
อ่าก็สิ นอนน้อยๆเนาะ
จ้า
อืมก็สินอนน้อยๆซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย
เบิดใหญ่เพิ่นแหละเนาะนอโจดเนาะนอโจดไผ่ใหม่นอใหม่ไผ่ใหม่
อืม อันนี้ก็ ตัวหามาเนี่ยเนาะ หาค่าเดียวพี่น้องโอ้แต่ว่าท่านมาแนวนี่อย่าใส่เสื้อ ที่มัน เรื่องแสงนะครับหรือเสือสีสว่างสว่างเนี่ยดำมืดครับพี่น้องเพราะว่า
ขาว
อ่า เพิ่นจูดเนาะครับเนาะมันก็เป็นขีดดำๆนี่เสือผมเปื้อนหมดเลย บ่ได้คิดว่าสิเข้ามาพี่น้อง คิดว่าสิขี่รถเลาะซื่อๆอืมมาเห็นก็เลยเข้ามาพอดีเอาถุงมานำ
มาเห็นก็เลย เด็ จ้า
นี่วิธีแกะ
กูแก่หนูได้
วิธีแกะเพิ่น
ตั้งแต่กูแก่
นี่พี่น้อง
จ้า
แก่ตุ๊กแก่
ทิศก็
ตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกมันสิมากัดคนดื้อบ่
คนน้อยมานำ
ปอ
บ่กัดบ่
ป่าป่า
โอ้ยกัดปลาปลาเลย โอ้ ให้อยู่บ้านก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยแล่นน้ำกรด แดดมันร้อน
กระป๋อมกับปกไล่หนึ่งเห็นแลนจะแท้โจเนาะบ่ได้เอาทิศแนวของมานำ
อืมบ่ได้ บ่ได้คิดว่าสิมาหากระป๋อม
บ่ได้คิดว่าสิมาหลอก
สิมาคิดว่าสิมาขี่รถมึงซื่อๆมึง
รถมันก็จะได้มันก็จะมีนะ
อ่าเฮ้ยว่าเป็นตามีบ่โอ้นี่นอนหนึ่งพี่น้อง นี่อวบๆนี่ ก็โอ้ยขาดครึ่ง <laughs> ได้ครึ่งเดียว โอ้ย <laughs> อ่ะ โอเคนะเอาลงนะ
คลิปหาหน่อไม้เอาไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
พบพอกันใหม่คลิปหน้าได้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามา
ฝากกด
เบิ่งมาชมเนาะคะเนาะ
ติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้หน่อยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อชล คนบ้านดอย channel นะครับเนาะ
แกงหนอโจดจ้าพี่น้องหน่อไม้ไผ่ไหม
อืม
เนินหนอโจดแล้วหนึ่งอัน หนอโจดไผ่ไหมนะ
มันนั่งอยู่ข้างทางไปขี่รถไกลไปไกลมาเขาก็แนมมึงอะ ขั้วนี่เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะที่ว่าเนาะ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่มารับชมคลิป หาหน่อใหม่ของชล คนบ้านดอย channel และครอบครัวนะครับน้องนุ่งนิ้งจ้า
สวัสดีจ้าแน่ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไปยี่ตา
สวัสดีครับ
ไปยี่ตา